ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาปลูกบอนสีครับ บอนสี บอนสีครับ เอาแบบคลิปสั้นๆเลยนะครับ ข้างในเป็นสีชมพู ผมไม่แน่ใจกันของผมก็มีกันมั้งอันนี้ผมขอมาจากพี่เขาข้างๆบ้านนะครับ ว่าสิแยกเป็นสองต้นดีบ่ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนครับ ถ้าเขาได้มาสองนอสิอาจจะแยกเป็นสองต้นได้ เอาสองต้นได้ครับ ขออนุญาตมือเดียวครับมือเดียว เห็นบ่ครับมันสิมีหัวน้อยๆอยู่ เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่หัวมันข้างๆดินข้างๆหักนะครับ มันสิมีหัวครับหัวน้อยๆต้นเบิ่งต้นนี้ก็ได้ครับ นี่อยู่มองนิ้วมือผมกระดิกนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของบอนสีครับ มื้อนี้มาปลูกแบบง่ายๆครับ ถึงแยกเป็นสองนอแล้วก็สิปลูกลงกระถางเดียวครับ เพื่อการดูแล สะดวก อันนี้ก็ดินเขาผสมไว้ขุยมะพร้าวแน่อันนั้นแน่คือต้องขออภัยนะครับแดด ส่องจ้าจักหน่อยครับอาจสิบ่เห็นชัดปานใด นี่ครับผมห้องเลยเปลือกพร้าว ตามด้วยก้อนขี้งัวจักหน่อย เพราะว่าขี้งัวช่วงนี้หน้าฝนมันจะเป็นก้อนครับ ใส่ปลายแล้วจักหน่อยครับจักหน่อย เพื่อเป็นเสื้อ บ้านเฮาเอิ้นเสื้อครับบ้านเฮาเอิ้นเสื้อ ดินเฮาก็มีขุยมะพร้าวใส่อยู่แล้วครับ แต่ว่าข้อเสียของ บอนสีนี่ ยามหน้าร้อนหน้าแล้งหรือ บ้านเฮาเอิ้นยามหน้าแล้งนะครับมันสิ ยุบเหี่ยครับ <laughs> บ้านเฮาเอิ้นว่ามันลงหัว นั่นคือข้อเสียของบอนสีครับ บ่แม่นบอนกระดาษเด้ บอนกระดาษนั่นคือบอนในน้ำ มันคนละอันกันครับ บอนนั้นมันสิบ่ตาย บ้านเฮาใบสิบ่ยุบครับ แต่บอนนี้มันสิยุบ ใบยุบครับ แต่ก็มีบางคนก็คือเขาก็มีเทคนิคของเขากันนะครับ เขาก็ยกเข้าฮ่ม แล้วแต่ไผแต่มันครับ อันนี้ผมก็ปลูกแบบง่ายๆ สไตล์บ้านๆ ผม เดี๋ยวผมค่อยหาไม้มาผูกไปจั่งซี้ครับ ใบมันงามมันสิยุบครับ บอนสีนี่ ผมเคยปลูกหลายรอบแล้ว ของผมก็มีต้นใหญ่ๆ ที่ผมเคยถ่ายไว้นั่นคลิป แต่ผมมาลงดินไปแล้ว ช่วงนี้เพิ่นเอามาเล่นมาใหม่ ก็เลยเอามาปลูกใหม่ซะ เพื่อความสวยงามครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปลูกหัวน้ำก่อนครับ มัดให้เบิ่งครับผม นี่มาต่อกันเลยครับ เดี๋ยวผมรดน้ำแล้ว เดี๋ยวน้ำมันก็ยุบ นี่ใบก็สิประมาณเนี้ยครับ อยู่ในฮ่มบางหัน อยู่ในแดดบางหันมันบ่เห็นสีมันครับ นี่คลิปสั้นๆ ครับ พาปลูกบอนสีแบบบ้านๆ นี่ไม้ผมก็ปักผูกใบกันมันจังนั้นนะครับ เพื่อบ่ให้มันล้ม ใบมันสิเหี่ยวครับ ปลูกใหม่ๆ สองสามมื้อ ถ้าผู้ใดบ่อยากมันเหี่ยวอีหลีก็ใส่ถุงอบไว้คือต้นนี้ครับ คือที่ยังจำได้นะครับ ถุงที่ใบไก่สีขาวๆ ครับ ใส่ถุงไว้เก็บอบไว้กันส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวอีกหลายมื้อเติบอยู่ครับ ต้องจะเอาออกนะครับ จักอาทิตย์พุ้นครับ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ